วันนี้จะขอนำเสนอเมนูอาหารอีกแบบหนึ่ง ซึ่งหลายคนอาจจะเคยรู้จักและอีกหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคย นั่นก็คือ แกงกะทิมะระใส่ซี่โครงหมู มันเป็นอีกหนึ่งรูปแบบอาหารที่มีรสชาติไม่แพ้เมนูอื่นใดเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มต้นวิธีการตามสไตล์ของเราเลยว่าทำอย่างไรกันครับ เริ่มจากเตรียมวัตถุดิบหลักกัน เมนูนี้เราจะใช้พริกแกงเขียวหวาน ซี่โครงหมูอ่อน มะระ และน้ำกะทิ เมื่อได้วัตถุดิบหลักพร้อมแล้วก็ติดไฟตั้งหม้อใส่กะทิลงไป ตามไปด้วยพริกแกงเขียวหวานที่เตรียมไว้ลงไป ต่อมาก็ทำการเคี่ยวกะทิกับพริกแกง เพื่อที่จะให้กะทิแตกมัน ทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกะทิแตกมัน จนได้ที่แล้วก็ใส่ซี่โครงหมูลงไป เราจะทำการต้มกะทิกับซี่โครงหมูไปเรื่อยๆก่อน และอีกอย่างเพื่อดึงความหวานจากกระดูกซี่โครงหมูอ่อนด้วย ถ้าน้ำกะทิแห้งไปก็สามารถเติมน้ำลงไปเล็กน้อยได้ จนได้ที่แล้ว ก็ใส่มะระลงไป ถ้าใครไม่ชอบขมก็สามารถเอาไปลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็น เพื่อลดความขมของมะระ จากนั้นก็มาทำการปรุงรส ด้วยน้ำปลา ซอสปรุงรส และที่ขาดไม่ได้เลยผงปรุงรสขึ้นอยู่กับความชอบใส่ลงไป ทำการต้มต่อไปจนกว่ามะระจะสุกจะใช้เวลาไม่นาน ไม่ต้องต้มให้มะระเปื่อยมากเกินไป จนได้ที่แล้วก็เติมสีสันและความหอมด้วย พริกแดงซอยและใบมะกรูดลงไป แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเสิร์ฟพิสูจน์รสชาติกันเลย เมนูนี้บอกได้เลยว่าได้ทั้งรสชาติความอร่อย และดีต่อสุขภาพที่มาจากมะระ ถึงจะมองดูว่าหน้าตาอาหารบ้านๆแต่รสชาติโดยรวม ก็สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตไปได้อีกมื้อหนึ่งแล้วครับ ซึ่งถ้าคุณชอบเมนูอาหารในแบบสไตล์ของเราล่ะก็ ให้คุณกดติดตามและการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดกับเมนูอาหารอีกหลากหลาย ที่เราจะเอามานำเสนอในคลิปหน้าต่อไป ขอขอบคุณครับ